สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับและท่านผู้ชมที่อยู่ในเมืองจริงนะครับเรายังไม่ได้สวัสดีกันเลยตั้งแต่หัวม้วนเลยนะครับสวัสดีทุกๆคนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้คุณยุ้ยนะฮะคุณยุ้ยยิ้มสยามอันนี้คุณ
พยองครับ
ฮะ พยองหรือสยอง
พยองยองยอง
ฮะคุณนี้คุณเฉิน
อุเทนพรหมินทร์ครับ
คุณเฉินผมจำคุณได้
อุเทนพรหมินทร์
คุณเล่นมิวสิกจุ๋งไพจิตรอ่ะผมจำคุณได้ที่ขี่ควายอ่ะ
นั่นแหละเปิด3เที่ยวเองแล้วไม่เห็นเปิดอีกเลย
คุณหนุ่มเชิญยิ้มหัวหน้าคณะนะครับก็จัดได้ว่าเป็นตลกที่ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ที่นี่เรียกร้องกันมาโปรดสังเกตว่าแน่นขนาดเลยนะครับเข้าไม่ได้นะฮะ
เข้าไม่ได้
คนดูเข้าไม่ได้ก็กลับไปกันก็
โปรดอย่าลุกไปไหนนะฮะเพราะเราจะมีชุดเด็ดต่อๆนี้เลยเราไม่ต้องนั่นเลย
แน่นจริงๆล้นเลยขนาดเอาน้ำราดเท่าไหร่ก็ไม่ลงเลย
อันนั้นขี้อันนี้
อันนี้คุณเล็กครับ
กระจายคุณเล็กครับ
คุณเล็ก
คนอะไรไม่รู้อ้วน
ฮะ
ชอบ
เป็นคนบ้าจี้นิดนึงนะครับไม่เชื่อดู คุณเล็กแล้วก็นี่คุณชาลี
ชาลี
คุณชาลีนี่ตะกี้ พี่ชายของผมคนหนึ่งที่นับถือแต่ก่อนอยู่ในวงการหนังสือพิมพ์ก็ใช้ชื่อนามว่าพี่เอรวัต
อ๋อ
เรืองนามเรืองวุฒิอะไรมาดูบอกว่านี่ใส่โน้ตไว้หน่อยนะ
โอ้โหเหมือนเลย
เหมือนอะไรอาราฟัตอ่ะ
อ๋อยัสเซอร์อาราฟัต
ยัสเซอร์อาราฟัต
ยัสเซอร์อาราฟัต
มาเย็นก็ฟัดมา
ฟัดอะไร
ฟัดกับหมาที่บ้าน
ต้องการดูคุณภาพที่ดีนะครับต้อง ST Video
ฝากไว้ด้วย
ความชัดเจนแจ่มใสของ ตลก ทุกคณะที่มานะครับสร้างให้คุณเบิกบานสำราญใจภาพคมแจ่มใสมี2แบบ2ระบบเช่าก็ได้ซื้อก็ได้แต่ให้แน่นอนซื้อเป็นระบบ master
ระบบ master เลย
นะครับ
ครับ
ดูกันต่อครับดูกันต่อครับในช่วงนี้ครับ
ขอบคุณพี่เสริมเวชมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่อย่างนี้ดูแล้วมันจืดชืดชา
แบบนี้ไม่ดูใช่ไหม
วัยรุ่นอย่างผมแหมมาฟังเพลงบ้าๆ
เดี๋ยวแกน่ะรุ่นไหน รุ่นฝาโลงแย้มแล้วมั้ง
ไม่รุ่นน้องพ่อแกอีกทีไง
โอ้ยพ่อฉันอ่อนกว่าแกหน่อย
แต่อยากไม่อยู่อย่างนี้
ถ้าไม่ดูแบบนี้นะพอดีเลยพี่เสริมเวทเขาขอมาก็จะเล่นในดูเลย ผมจะเสนอเป็นละครเวที
นั่น
เคยดูไหมละครเวที
แม่ห่างเหินละครเวทีมานานแล้วตั้งแต่เฉลิมกรุงเฉลิมไทยไปแล้วมันก็ไม่มี
แต่วันนี้ ST Video เสนอละครเวที
ว้าว
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ชอบ
ชอบนี่เลยเก้าอี้เชิญนั่งเลย
ไม่ละครเวทีนี่เสียตังค์ไหมเนี่ย
ต้องเสียสิครับเพราะดาราของผมนี่โอ้โหจ้างมาแต่ละคนละคนนี่เป็นดาราดังๆทั้งนั้น
วาย
สมัยก่อนก็โอ้โหพวกดาราเก่าๆตอนนี้ตายกันไปหมดแล้ว
เอาสอนรามมาเล่นบ้างไหม
โอ้ยสอนรามเล่นละครเวทีตอนนี้เขาไม่ค่อยเล่นน่ะเลยไปเอาสรัญยูมาเล่น
บะสรัญยูกับแหมแน่นอน
วันนี้เสนอละครแต่ไม่เล่นเรื่องเดียวนะ เราเล่นกันแบบเม็ดเล่เลยเล่นเลย3เรื่องควบ
เฮ้ย
เรื่องจริง
กระดูก็แม่งถึง5 ทุ่มเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปไหนกันเลย
3เรื่อง
3เรื่อง
ติดต่อกันไปเลย
ติดต่อกันไปเลย
เสียบัตรเท่าไหร่
3เรื่องก็คิด
500 700 800 900
3 บาทกันแล้วกัน
นับถึง900ทำหาอะไรปะเนี่ย
ไม่นับหนี้เก่า
300
3 บาท
3 บาทได้ดูเลยนะ
3 เรื่อง3 บาท
โอเค3 บาทถูก
หาดูที่ไหนได้
อ่ะ
โอเคเสนอละครเวทีเรื่องแรกในท้องเรื่อง
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นั่นเหรียญ5นะทอนดิ
โอ้แม่งงกชิบหาย
งกอะไรอ่ะแหมดูมันต้องให้ถูกต้องตามกฎหมาย
นี่เหรียญ5ไม่รู้กูนึกว่าเหรียญ3 บาท ทอนเท่าไหร่
5 บาททอน3 บาททอน2 บาท
ทอน2 บาทไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เฮ้ย
นั่นไม่ใช่เหรียญเนาะ
นั่นไม่ใช่เหรียญนะไม่รู้นึกว่าเงินยวง อ้าวผมไม่มีเหรียญเลยนะมีเหรียญ2 บาทไหม มีเหรียญสัก2 บาทไหม
ไม่
มีป่ะล่ะ มีไหมล่ะ
โอ้นี่ไง
พอดีงั้นยืมก่อนยืม ทอนเท่าไหร่นะ
2 บาท
ทอน2 บาทอ่ะอันนี้ทอนนะทอน เรียบร้อยเสนอละครเรื่องแรกเลยเป็นละครเวทีนำแสดงโดย
ไม่ถูกครับ
อะไรอ่ะ
ทอนเลย
ก็ทอนแล้วไง
ทอนไหนอะเหรียญ5กูนะ
ก็รู้ผมประกาศ3 เรื่องคิด3 บาทใช่ไหม น้าให้เหรียญ5ผมมา ต้องทอนเท่าไหร่
2 บาท
ผมไม่มีเหรียญบาท2 อันนะ
ก็รู้ก็ยืมกูสิ
ก็มาสิ
เนี่ย
ยืมนะอันนี้ยืมนะ อ่ะอันนี้ทอนนะ
ก็หายกันถ้าไม่ทอนกูงงตายห่าเลยเนี่ย
แค่นั้นเอง เสนอละครตามร่างตามล่าตามฆ่าตามอารวาสในท้องเรื่อง
เดี๋ยวไม่ถูกครับ
อะไรอีกอะ
ทอนก็เงินกูเนี่ยยืมไปเนี่ย
เอ้าก็ยืมมาก่อนแล้วทอนทีหลังไง
ทอนกูเหอะนะเหรียญ5กูเลยเดๆเลยไม่มีของมึงเลยเนี่ย
ก็รู้อันนี้มันเหรียญ5ใช่ไหมต้องทอน2 บาท
นานแน่
ผมไม่มีเหรียญบาท2 อัน
ก็ยืมไปสิ
อ่ะอันนี้ทอน
ทอนเสร็จแล้วเอาเงินยืมอ่ะ
ยืมก็เอาไว้ก่อนดิ
ดูละครไม่ต้องให้ดู
นี่ดูกันจริงๆจังๆเลย อ๋อ
มึงว่ากูทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
มึงว่ากูทำอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเต้นแรปไง ทำอะไร
เหน็บกินหลัง
โอ้โหแม่พอถอดเสื้อถอดแสงนี่เล่นเครื่องรางเหมือนกันนี่
ผมมานับถือ
โอ้ยต้นคอสักดอกพิกุลเพียบ
พิกุลพ่อเกลือน
แล้วจะเป็นทำไมอ่ะ
อ้าวไอ้ของพวกนี้คนไม่มีบุญมันไม่มาอยู่ด้วยนะ
ปัญญาอ่อนอีกเชิญแกมีบุญไปคนเดียวเหรอ
ละครเลยละคร
ละครเลยเสนอละครเรื่องแรกในท้องเรื่องตามล้างตามเช็ด
ดู ตามล้างตามเช็ดด้วย เรื่องดุมันต้องอย่างนี้ห้าวหาญมาเลย
เกิดมาเป็นคนใช้เขาก็อย่างเงี้ย วันๆเจ้านายใช้อย่างเดียวแล้วก็บอกว่าคนใช้เดี๋ยวนี้หายาก เดี๋ยวนี้คนใช้ไปขโมยของเจ้านายก็เจ้านายมันเสือกจ้างถูกแล้วก็ใช้แรงงาน ใช้กลางค่ำกลางคืนวันๆนึงใช้อย่างเดียว ใช้เราล้างนู่นล้างนี่ล้างรถล้างบ้านไม่ได้สงสารชีวิตของคนอย่างเราเลยจริงๆนะ คนเรานะเกิดมานะมันต้องทำทุกอย่างแหละใช้อะไรก็ต้องทำขี้ข้าเขาอะเกิดมาเป็นขี้ข้าคนนี่แม่เวรแท้ๆมันจริงๆนะ นายเขาก็บอกว่าเจออะไรในบ้านนะให้ล้างให้หมดนะ เนี่ยกินเงินเดือน800ดูสิ800ให้กินข้าวสองมื้อเช้าก็เย็นกลางวันไม่ให้กินหรอก ไอ้ลูกเป็นยังไง
ยังไงก็มันเนี่ย
มันแม่มันจริงๆนะเนี่ย
อะไร
บอกว่าบอกเจออะไรก็ให้ล้างในบ้านเนี่ยมันมีหลายอย่างเฟอร์นิเจอร์เมื่อกี้ก็ล้างรถไป7 คันดูตั้งแต่เช้าโอ้ยเกิดมาเป็นชีวิตเรานะ เวรกรรมแท้ๆจริงๆเนี่ยโอ้ เกิดมาทำไมมันไม่เกิดมาบนกองเงินกองทองก็ไม่รู้นะ โอ้เวรกรรมเกิดมาทีแรกนึกว่าเห็นเหลืองๆนึกว่าปราสาทพุ่งลงมาเจอถล่มฟางโอ้แล้วเกิดมาเป็นคนใช้ก็อย่างเดียว โอ้ยเวรกรรมจริงๆเช้าล้างรถไป7 คันเมื่อสายๆล้างเก้าอี้รอบานเลย
ผมมาดู
นายบอกเจออะไรให้ล้างให้หมดแล้ว
ผมมาดูละคร
มันคงจะไม่เหลี่ยมเท่าไหร่ ล้างเข้าไปแล้วก็บอกเจออะไรก็ล้างกันเข้าไป ให้มัน อยู่ นะ ล้างเจออะไรก็ล้างกันไป เนี่ยเกิดมาเป็นชีวิตคนใช้จำไว้เถอะนะไอ้หนูเอ้ยเวลาเรียนหนังสือพ่อแม่ให้เรียนนะเรียนสูงๆขยันเรียนอย่าไปเกลงล่ำโรงเรียนนั่น
เป็นส้นตีนอะไรกันเนี่ย
พัตเกลงล่ำโรงเรียนแล้วจะเป็นแบบน้าเนี่ยเป็นคนใช้เขาเงินเดือนก็น้อยนะเกิดเป็นขี้ข้าเนี่ยจะใช้อะไรจิกกระบาลใช้ก็ต้องใช้เยาวชนของชาติเรียนกันเถอะพวกเราก็เรียนกันไปนะ
ไอ้ตัวนั้นมันเรื่องตามล้างตามเช็ดนะ
เรียน
ก็มันก็ล้างอยู่ไงแล้ว
เราก็เรียนกันไปให้มันสูงๆพ่อแม่เราจะได้เป็นที่พึ่งอะไรก็เราก็เรา
เฮ้ย มึงมาบ่นอะไรอยู่เล่า
ทำไม
ก็อีเหมียวมาหามึงน่ะ
อ้าวอีเหมียวมานัดไว้อะสิชิบหายแล้วลืมเนี่ยนัดเวลาเลยเวลา
เอ้าชิบมึงมัวอยู่ได้ไงเรา
เดี๋ยวกูมาหาไอ้ข่าวใหม่ปลามันด้วย
โชคดีไว้โชคดีโชคดี
อ้าว อะไรเนี่ย
โอ้โหทำไมบ้านกูเลอะอย่างงี้วะเนี่ย มาทำส้นตีนอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์เอ้ยพวกคนใช้มันหายหัวไปได้หมดวะเฮ้ย มาทำเหี้ยอะไรเลอะเทอะไว้ไปเช็ดดีๆวะ
ไม่รู้มันมาเป่าโปะเขาไว้มันก็ไปเนี่ยกูไม่รู้เรื่องอะไรเสีย3 บาทเนี่ย3 บาทแล้วแม่งยังไม่ทอนด้วย
แม่งเสียความรู้สึกจริงเลยจ้างเงินเดือนก็แพงไอ้เหี้ย4 ปีตั้ง 2,000 มันทำงานส้นตีนงี้
ส้นตีนแสบตาด้วย
แม่งทุกวันไอ้ชิบหายล้างแล้วก็ไม่เช็ดให้กูตามมาเช็ดดูนี่นะ
ตีนอะไรมันเนี่ย
อะไรของมันนักหนาเออเหี้ยมันทำก็ทำให้ดีไม่ทำก็ไม่ทำไปเลย เชื่อไม่ดูไม่ดูด
อ้าว
เช็ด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 
แล้วเป้าด่างด้วยเนี่ย ตีนอะไรกันเนี่ย
กวนส้นตีนจริงเลย เออมันไม่ทำให้ดีมันรีบร้อนก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไร
ตามล้างตามเช็ดหรือเปล่าเนี่ย
เช็ดเท่าไหร่ก็ไม่หมดเว้ยไม่เช็ดไม่เช็ดแม่งนะ
โอ้เอาให้หมดเถอะ เฮ้ยไอ้คนนั้นเดียว เฮ้ย
มาที่ก่อน
ถ้าออกไปจะยิงแม่ง
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ตามล้างตามเช็ดอ่ะ
แล้วร้องไห้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงรู้ผล
ก็กูก็ตามมาเช็ดแล้วนี่ไง
เช็ดที่อะไรยังไม่เอี่ยมเลย
ก็เช็ดเองบ้างดิ
ไม่เอา
กูไม่เช็ดไอ้เหี้ยไฟดูด
กูเสียตังค์อ่ะ ไม่เอาเช็ดไอ้เอี่ยม เอาจริงๆแม่งเลย เช็ดไอ้เอี่ยมแม่
เช็ดให้เอี่ยม
ตามล้างตามเช็ดได้
กูยัดดีกู เฮ้ยมันตอดจริงๆว่ะ เออ เอาเช็ดให้เขาสะอาดสะอาดนะ
โอ้โหผ้าคีริ้วข้างหลังนี่เนี่ย
เสื้อ ลงทุนเอาเสื้อไอ้ช้างมานะเนี่ย
ไอ้นั่นมาทำ ล้างเอาไว้มึงก็ต้องเช็ดให้เอี่ยม3 บาทนะเนี่ยแก เสียเนี่ย
โอ้ยเข้าคาแคร์ล้างรถตั้ง500-600
ขาเคอันนี้กูขาคูเนี่ย <laughs> เออไม่ต้องล้างมากขึ้นตรงเนี้ยไม่ต้องเช็ดมากครับ โอ้โห
ร้องไห้ใหญ่เลยน่าสงสาร
น่าสงสารมาก
โอ้โหเอลวิสเอลวิส เอลวิสเอลวิส
โอเคผ่านไปแล้วจากละครในท้องเรื่องตามล้างตามเช็ด เสนอเรื่องที่สองตามมาติด
เดี๋ยว
อะไรอีกแล้ว
ที่สองเฮียอะไรตังทอนกูเอา
นี่มึงยังไม่ลืมเรื่องตังทอนอีกเหรอ
ลืมอะไรผ่านไปเรื่องแรกแล้วเนี่ย
ก็ทอนไปแล้วอะ
ค่ารถเมล์กูได้ด้วย
ก็ทอนไปแล้วตะกี้นะให้เหรียญ5ผมมาเนี่ยเหลือเหรียญ5อันเดียวเลยใช่ไหม ก็ทอนแล้ว
ยัง
ทอนแล้ว ก็ตะกี้นะให้เหรียญ5แล้วต้องทอนเท่าไหร่
ทอน2 บาท
ผมไม่มีเหรียญ2 บาท
ในกระเป๋ากูจะยืมไปดิ
อ้าวสมมุติว่ายืม ก็ทอนน้าไปแล้วไง
มันทอนมา2 บาทในกระเป๋าเสื้อเหรียญ5ของกู
ใช่ก็ถูกแล้วไง แล้วจะมาโวยวายอ่ะนี่ไงตังทอนแกเอาเก็บไว้เนี่ยทอนเรียบร้อยแล้วนะ
ยืมไปก่อน
ก็ยืมแล้วนี่ไงอันนี้ยืมอันนี้ทอน หายไปกันไหม
หาย
หายไปกี่บาทอ่ะ
5 บาทเลยอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนี่ทอนแล้วไง
เอาทอนเรียบร้อยนี่ตังทอนใช่ไหมเล่า
ใช่
3 บาทแล้วทอน2 บาทไง ก็จบไง
ก็เลยเรียบร้อยแล้วเสนอละครเรื่องที่สองในท้องเรื่องเลอะแล้วต้องเลีย โอ้ยสัตว์นี่แม่งแดกจริงเลยนี่หวะ เฮ้ยเหล้าหกเหล้าหก เดี๋ยวกูถือไว้ให้
เหล้าหกไม่เสียดายเท่าเมียตาย
เมียตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหก
ใช่
เฮ้ยเพื่อนซื้อขนมเค้กไปไหนมาฮะ
เอ้าไปงานวันเกิดเพื่อนไง
เฮ้ยเราขอกินเหล้าหน่อยได้ป่าวะ
เฮ้ยแกกินเหล้าเราแล้วเราจะกินอะไรแก
ไม่มีปัญหาแกก็กินกึ๋นฉันไง
มีกับแกล้มใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยกินเลยกินเลยเดี๋ยวไปกินต่องานเพื่อนว่ะ อุ้ยเมื่อปีที่แล้วมันจัดนะมันขอเค้กมาด้วยกูไม่มีให้มันกูซื้อขนมครกไปให้มัน
เฮ้ยเอาหน่อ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 ย
ปีนี้รายได้ดีว่ะต้องซื้อขนมเค้กไปฝากพวก
เฮ้ยเอาอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เฮ้ยไอ้เพื่อนบ้านกูยังไม่สั่งขอหน่อยนะ ขอฝาเดียว
เฮ้ยนายจะเอาเหมือนกันเหรอ
ขอฝาเดียว
เฮ้ยนายจะกินจริงเหรอ
ฝาเดียว
ปาก
แกจะกินเหรอ เดี๋ยวก็กรวดน้ำไปให้ ชอบจริงๆเลยไปไหมไปเที่ยวบ้านเพื่อนเราไหม
เฮ้ยเดี๋ยวสักครู่เราไปเรามีธุระว่ะ
มีธุระก็ไม่มีปัญหานี่ไปกันได้
เฮ้ยนายเมาเดินดีๆนะระวังนะ
เอ้ยไม่ต้องกลัวแถวนี้เราเดินมาจนชินแล้วนั่นเนี่ย
เฮ้ยนายเดินดีๆนะนายอย่าไปเดินตามมืดๆนะ
ไม่มีปัญ
เดี๋ยวถ้าเกิดนายเดินมืดๆนั้นหนูคาบนายไปแดกนะ
เหรอ
เหรอพ่อ
งั้นขอเหล้ากินหน่อยวะ
เฮ้ยเอาเลยตามสบาย
อุ้ยเมาจริงๆ
เมา เมาแล้วมีความสุขจริง
ๆชอบใจมาก โอ้ เมาอ่ะ
กูเป็นตัวเหี้ยอะไร
เอ้าไอ้จิ๊บหายแล้วมึงทำเค้กเพื่อนมึงแล้วเละเทะอย่างนี้แล้วมึงจะทำไงอ่ะ
ไปซื้อใหม่
ไปซื้อใหม่เลยไป
สั่งเพื่อน
เป็นไงวะ แม่งบ่นข้างหลังเลยบอกกูจะเลียหมดเลย ไอ้เหี้ยหยองบอกกูจะเลียหมดเลย
โอ้ดูไอ้เพื่อนเหี้ยมันดูเพื่อนมันเหี้ย มันทำเลอะ มันทำเลอะตลอด มันชอบทำ
นี่ เรื่องที่สองแล้วใช่ไหม เรื่องที่สองยัง
ใช่เรื่องที่สอง
เรื่องที่สองเรื่องอะไร
เลอะและต้องเลีย
เอาละ เอาละ ไอ้ เลอะแล้วต้องเลีย
พอแล้วจิบหาย
ผ่านไปแล้วจากละครในท้องเรื่องเลอะแล้วต้องเลีย
ว้าย
เอามา
ยังไม่ได้เลียเลย
เอาแล้วมึงนั่งทำเหี้ยอะไร
โอ้หนักใจเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
มันทำไมเลอะไปทั่วไปหมด
เอามา
เพื่อนเหี้ยแม่งหลังหักกู
แล้วมึงลองคิดสิ มันไม่ได้อาบน้ำด้วย <laughs> มันตื่น4 โมงเย็นน่ะรีบมาเลยอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
อะไร
เอานี่เช็ดก็ได้อะ น่าเห็นใจแต่ต้องเช็ดให้หมดนะ
โอ้ยฝัง
เข้าด้วยหูกูอีก เพื่อนเหี้ยจริงๆ
ข้างบนมันไม่เลอะแล้วมึงจะไปเช็ดทำไมเล่า
กูเช็ดให้โอ้ยแต่นี่ต้องเลียนะ เอาเต้
เรียบร้อยครับเจ้านาย
อ่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผม
เชิญเลยผ่านไปแล้วในท้องเรื่อง อะไรอ่ะ
แหมไปไหนน่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จไหนยังมีอีก
โอ้แล้วออกเป็นบ้อง
โอ้ยเหี้ยแล้วมันเหมือนขี้อ่ะ
ยังไม่หมดเล
โอ้ย
ย
นี่ภาษาโคราชเขาบอกว่ามันจักกะหลุน มันเหมือนขี้จริงๆนะมึงดูที
ไม่ได้ยังไงต้องให้ได้
มันเป็นบั้ง แกไม่ต้องบีบแล้วไม่ต้องบีบพอ
ไม่ได้ มันต้องเลียให้ในเนื้อเรื่องเขาอะ อ๋อ
แล้วเนื้อเค็มยิบหายเลย
ไม่ใช่ให้เป่า เนื้อเรื่องมันต้อง
เลอะเลอะแล้วต้องเลีย
ไม่ใช่เลอะแล้วต้องเป่านี่
แล้วจะบีบทำเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูเลอะอ่ะ ก็ต้องเลียสิ กินได้
จะทาทำเหี้ยอะไรแล้ว
ก็เลียใบหน้ามึงด้วยอ่ะ
จะออกมาไหมอ่ะ
มันยังเลอะอยู่
นี่ตัวเองสองคนอาบน้ำฟอกสบู่กันเหรอ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นไม่สมบทบาทเลย
เอาให้สมบทบาทเรื่องมันจะได้จบเร็ว
แล้วแกจะหลบสิ
มึงปากเหม็นนะ
เหม็นแกก็ต้องทนแหละแกเสือกไปทาใกล้จมูกทำไม
อ๋อโอ้ยหาจมูกหล่น อุ้ยเลอะตรงนี้อีกแล้ว
เดี๋ยวกูไปเหม็นรูขี้มึงอีกอะ
โอ้ย
อ่ะโอเคอนุโลมผ่านไปแล้วในท้องเรื่องเลอะแล้วต้องเลีย จบแล้ว
เลียไม่เห็นสนิทแนบเนื้ออะไรเลย
อ่ะเหลือเรื่องสุดท้ายเรื่องที่3
ตังทอนกูล่ะ
ทอนไปแล้ว
ยัง
ก็ตะกี้อยากไปล้วงทอนให้แกเลย
เมียกูให้เหรียญ5ไปเนี่ย
ก็นี่ไงเหรียญ5
ฉันยังอยู่นั่นน่ะ
อ่ะก็แกให้เหรียญ5ฉันมาฉันต้องทอนเท่าไหร่
ทอน2 บาท
2 บาทใช่ไหมฉันไม่มีเหรียญบาท2 อันฉันยืมน้าก่อนนี่ไงอันนี้ของแกใช่ไหม นี่ฉันยืมแกมา อันนี้ยืมนะ และอันนี้ก็ทอน
เรื่องสุดท้ายยังเนี่ย
เอาเรื่องสุดท้ายสิ
เอาอย่างนี้เอาเหรียญ5กูมา
อ่ะ
3 เรื่อง3 บาท
ใช่
เอางี้ดีกว่ามึงเอาไป2 บาทก่อนกูติดมึงบาทนึงก็แล้วกัน
ไอสัตว์แม่งมาฉลาดตอนหลังนี่เองเลย เรื่องที่3มันแน่นอน หายห่วงแล้วก็ห่วงหายในท้องเรื่องตามถอนแล้วก็ตามตัด
ตามถอนตามตัดอีกแล้ว
ชวิ
อุ้ยตกใจ ตกใจหมดเลย
อะไรวะเนี่ยบ้านกูเนี่ยมันสะอาดไม่ได้เลยหรือไงวะเนี่ย เผลอแป๊บเดียวแม่งเลยอีกแล้ว ไม่รู้เฮียอะไรขึ้นมาลุงลังเต็มไปหมดเนี่ย โอ้ แย่มาก ถอนถอน ถอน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 
ตามถอนตามถาก
เฮ้ยเอาไหม เฮ้ยออกมาช่วยถือหน่อยเร็ว
ไง
ถอนดูถอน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 
ถอนอะไรเนี่ย
จะถอนอยู่นี่อยู่เฉยดิ โอ้โหงอกเต็มเลยนะเนี่ย
พูดทำไมอ่ะ
ยอมมั่งสิแกโอ้โห
ไอ้หาไอ้ตัวเลียไปไหนวะ
จะบ้าแล้วมัน คนละเรื่องกันแล้ว
อันนี้เรื่องอะไร
อันนี้ตามถอนตามตัด
โอ้เยอะจริงเลยว่ะ
ไอ้ถอนนี่ทำไมล่ะทำไมเท่าไหร่ล่ะไอ้ตามตัดมันจะมาแบบไหนของมัน
เดี๋ยวก็ดูเอาเองโอ้ยอ้าวเฮ้ยทำไมเลี้ยงหมัดด้วยเหรอเนี่ยฮะ
หมัดที่ไหนเลยเห็บ ถอนให้ช่วยถอนมั้งนี่
งอกโอ้โห
เฮ้ยหลุดจริงๆเว้ย
กี่เส้นนะ
เออเฮ้ยทำไมมันหงิกเหมือนน้องกูเลยวะเนี่ยฮะ เนี่ยเมื่อเย็นกูอาบน้ำนะโอ้โหของกูนี่ประเลยละ <laughs> ยังสระอย่างดีเลยเฮ้ยถอนให้หมดถอนให้หมด
ไม่ถอนแล้วเฮียถอนทั้งวันมันก็หมดมันเยอะจัดเลยว่ะ
แล้วทำไง
ไม่ถอนแล้ว
ทิ้งแม่งไปเลยอ่ะโอเค
หยุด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  คนละเรื่อง
แล้วกูจะไปอาบตรงไหนน้ำเนี่ย
คนละเรื่องกัน
อ๋อ
ดูแม่งทำลกอีกแล้วไอ้ชิบหายเอ้ย กูต้องมาตามตัดตามถางอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ เพื่อนแม่งกวนส้นตีนจริงๆเลย
นอนตามสบายเลยตามถอนตามตัด ไอ้เหี้ยนี่
อะไร อะไรเนี่ย
ขึ้นมา เรื่องอะไรเขาประกาศเรื่องอะไรตามถอนตามตัด
นี่ไงกูก็ตามตัดมึงเนี่ยมา ไอ้ชิบหายนี่ไม่ให้เหลือ
พอแล้วดับเครื่องได้แล้ว อ้าวไอสัตว์ดับไม่เป็นอีกมั้งนะ ดับเป็นเปล่าไอ้หยอง อ้าวดับไม่เป็นอีก ยกวาวยกวาว โอ้โห ผ่านไปแล้วในท้องเรื่องตามถอนตามตัด
ไปไหนนะไอตัวตัดอะ
ไอตัวนั้นหายไปไหนแล้วไม่รู้ เวรกรรมแท้ๆจ้ะ
ทำไมผมยาวแล้วเกินไปโรงเรียนนะครูตีมาขึ้นมาเดี๋ยวน้าตัดให้
ไอ อันนี้มันเครื่องตัดหญ้า ก็พบกันเป็นประจำทุกม้วนทุกม้วนจากพวกเราสีหนุ่มเชิญยิ้มใน ST Video
ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้ากันแล้วกันขอให้มีความสุขทุกท่านเลยอยากจะเช่าวิดีโอหนังสนุกสนุกตลกทั่วฟ้าเมืองไทยก็อย่าลืมเรียกใช้ ST Video
ดูได้ทุกสถานที่
ฮะสัญลักษณ์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนพบกันใหม่ม้วนหน้ากันแล้วกันขอให้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ